สวัสดีครับ อี พี ของลายเซ็นในคลิปนี้ จะมาคุยในประเด็นของเรื่อง ไม่มีหัว ไม่มีปาก มีผลอะไรกับลายเซ็นล่ะครับ ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ พบกับผมพศลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ อี พี ของลายเซ็นในคลิปนี้เราตั้งประเด็นไว้ก็คือเรื่องของอักษรที่ไม่มีหัวไม่มีปาก เวลาทำลายเซ็นเนี่ยอาจจะไม่มีหัว หรือไม่มีปาก อักษรแต่ละอักษรมันจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละอักษรอยู่เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง เช่นเดียวกันครับ ส่งมอบลายเซ็นให้กับเพื่อนใน อี พี นี้ เจ็ดท่านด้วยกัน เจ็ดท่านเดี๋ยวรอรับลายเซ็นจากพศลายเซ็นนะครับ ครับ ประเด็นที่พูดไว้ก็คือเรื่องของอักษร ที่ทำเป็นลายเซ็นนี่แหละครับ บางครั้งมันอาจจะเกิดผลก็คือไม่มีหัวไม่มีปาก ต้องบอกก่อนครับว่า ถ้าไม่มีปากถ้าไม่มีปากเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบกับเจ้าของลายเซ็นได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าการขาย การพูดการจา การที่จะทำอะไรที่จะส่งผลดีต่อเจ้าของลายเซ็น ก็คืออักษรที่ต้องมีปาก แต่เวลาเขียนกลับไม่มีปาก ก็คือ กลายเป็นคนไม่มีปากไม่มีเสียง ก็เลยขาดจุดเด่นไป แต่การมีปากมีเสียงก็ต้องอยู่ในความเหมาะสมนะครับ ไม่ใช่มีปากมีเสียงแล้วพูดไปเรื่อย แบบนี้ก็ไม่ดี ส่วนประเด็นที่บอกว่าไม่มีหัว อักษรที่มีหัวอยู่แล้วแต่กลับเขียนไม่มีหัว มันจะส่งผลกับเจ้าของลายเซ็นก็คือเรื่องของการทำงานแล้วครับ เอาแบบภาษาบ้านๆคือนายไม่เห็นหัว เพราะอักษรมีหัวแต่เราไม่เซ็น ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เอาเป็นอักษรจอจาน ปกติจอจานจะมีหัวแล้วก็ขึ้นไป แต่เวลาที่ยกตัวอย่างว่าไม่มีหัว แบบนี้ครับไม่มีหัว ที่ผมยกตัวอย่างก็คือ ถ้าต้องมีหัวจะต้องทำให้เป็นหัว เพราะมันจะได้ครบถ้วนสมบูรณ์ แต่พอไม่มีหัวเนี่ย ภาษาบ้านๆที่เราพูดกันในเรื่องการทำงานก็คือนายไม่เห็นหัว นี่จะส่งผลกับส่งผลกระทบกับเจ้าของลายเซ็นล่ะครับ การเขียนหัวอักษร ที่เป็นลายเซ็นเนี่ย มันจะเขียนได้สองแบบ สองแบบคือแบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งก็คือเขียนหัว กลมๆเรียวๆนะครับ แล้วก็แบบที่สอง ก็คือ หัวเป็นตะขอ อันนี้อันนี้ทำเป็นลายเซ็น งั้นหัวเป็นตะขอ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เก็บเกี่ยวโอกาส แต่ถ้าหัวกลมไม่เสียหายครับเป็นเรื่องปกติของตัวอักษรของเขาเองอยู่ งั้นอักษรที่ต้องมีหัว ควรจะทำเป็นตะขอหรือ ทำหัวของอักษรไว้ นะครับ เมื่อกี้ผมยกตัวอย่าง อักษร กอไก่ คือไม่มีปาก กอไก่เนี่ย เขาจะมีจะงอยปากไว้ นิดนึง นะครับ สมมติเวลาเราเซ็น เซ็นแบบนี้ แบบนี้ไม่มีปาก เสียหายไหมมันก็ไม่เสียหายอะไรมากแต่ก็ส่งผลบ้างกับเจ้าของลายเซ็น คือเรื่องของการแสดงออก งั้น กอไก่ ที่หลายครั้งที่ตัวผมเองได้ยกตัวอย่างไปให้กับเพื่อนๆจะเขียนให้กอไก่แหงนหน้านิดหนึ่ง เป็นมุมปากนิดหนึ่งครับแหงนหน้าแหงนเชิดขึ้นครับ นะครับแหงนเชิดขึ้น จะดีกว่า แต่ถ้าเกิดบางคน ไปเซ็นแบบ หัวตก แบบนี้ค่อนข้างจะ มีปัญหากับชีวิต ค่อนข้างจะมีปัญหากับอารมณ์ แล้วก็เก็บตัว หรือบางทีไม่ค่อยกล้าแสดงออกอะไร นี่เป็นหัวมันตกลง งั้น การทำเป็นลายเซ็น อักษรที่มีปากก็ต้องทำปากไว้นิดนึงครับแล้วแหงนหน่อย เอาพอเหมาะ หรืออักษรที่มีหัวอักษร ที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับ ก็ควรจะมีหัว ปกติ หรือจะเป็นตะขอ ก็ใช้แทนกันได้ นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของลายเซ็นที่ มีหัวไม่มีหัว หรือมีปากไม่มีปากมันจะส่งผลกับเจ้าของลายเซ็น กับอักษรที่เป็นอักษรนำของเจ้าของลายเซ็นแหละครับ งั้น เรื่องของลายเซ็น จะส่งผลกระทบแบบนี้แหละครับที่ผมขออนุญาตยกตัวอย่างมาที่ส่งมอบลายเซ็นแล้วครับ อันแรกครับคุณนิพนธ์ครับ คุณนิพนธ์ แคปหน้าจอนะครับ อันที่สองครับ คุณ นันทภพนันทภพที่ส่งลายเซ็นมานะครับใช้ได้นะครับ ลายเซ็นเดิม แล้วก็มีนามสกุลมาด้วยนะครับ ส่วนนามสกุลก็ใช้ของเดิมได้นะครับผมจะส่งให้เฉพาะ ตรงชื่อนะครับ ก็จะคล้ายคลึงกับ แนวเดิมไว้นะครับแต่จะมีความชัดเจน อ่อนโค้ง มนนิดหน่อยนะครับก็ลองลองฝึกดูนะครับถ้าชอบนะครับลองนำไปใช้ดู อันที่สามครับคุณ สนธยานะครับคุณสนธยา อันที่สี่ครับคุณศักดิ์ชัยนะครับคุณศักดิ์ชัยแคปหน้าจอนะครับคุณศักดิ์ชัยอันที่ห้าครับคุณเบญจวรรณ ครับคุณเบญจวรรณ อันที่หกครับ คุณกัน สิ กันชิสา กันชิสาครับอ่านผิดขออภัยนะครับ ลองฝึกดูนะครับท่านที่เจ็ดครับ คุณลุริยานะครับคุณลุริยาแคปหน้าจอนะครับครับวันนี้ก็เจ็ดท่านเองนะครับ ท่านที่ยังตกค้างหรือตกหล่นทักทายกลับมานะครับว่ายังได้ลายเซ็นหรือยัง เปิดแล้วยังไม่เจอรายชื่อของท่านนะครับที่ท่านเคยทักทายกันไว้นะครับก็ทักทายกันมาได้นะครับเผื่อมันมีอะไรตกหล่นหรือตอนอัดคลิปอาจจะ ข้อมูลตกหล่นไปนะครับ ครับก็ ประเด็นวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของไม่มีปากไม่มีหัวนี่แหละครับมันจะส่งผลกับเจ้าของลายเซ็น ดังนั้นท่านลองตัดสินใจนะครับเผื่อมันจะมีผลกระทบกับการทำงานกับการใช้ชีวิตประจำวัน หัวก็อาจจะทำเป็นตะขอได้เพื่อเก็บเกี่ยวโอกาสนะครับ ครับงั้นนี่คือเรื่องของลายเซ็นแล้วครับ ที่ท่าน ลองตัดสินใจดูนะครับว่าถ้าท่านชอบจริงๆลองนำไปใช้แล้วจะมันจะส่งผลกับกำลังใจของท่าน นะครับก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับท่านใดสนใจทักทายมาครับทาง ไลน์ ไอ ดี คณพจน์ วาย สี่ นะครับ แล้วก็รอนิดนึงนะครับแนะนำชื่อแนะนำ นามสกุลมานะครับนามสกุลผมจะไม่อ่านออกในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ เรื่องของลายเซ็น มันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลที่ผมเคยบอกไว้แล้วครับ ตั้งใจบริการให้ท่านกับทุกๆท่านแล้วครับ เพื่อจะเป็นโอกาสหนึ่งในการที่จะสร้างแรงผลักดันให้ท่านนั้นได้ใช้ลายเซ็นที่ท่านรู้สึกชอบ แล้วก็ขอให้ท่านลองฝึกเซ็นเยอะๆดูครับ มันจะเป็นน้ำหนักมือของท่านเอง ครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน อย่าลืมนะครับให้กำลังใจกับพจน์ลายเซ็นด้วยกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็ แชร์ด้วยยิ่งดีครับขอบคุณมากจริงๆนะครับพบกับผมได้ใหม่พจน์ลายเซ็นชีวิตดีๆลายเซ็นต้องดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ